นี่ขนาดแค่ซาวไงทุกคนยังหัวหมุนเลยจ้ะ <laughs> แต่รักเขาทำไงได้ล่ะ ก็รักเขาเนอะอืม นี่แหละทุกคนความน่ารักของน้องไปให้กำลังใจน้องได้ของน้องปายด้วยนะทุกคนน้องนุกด้วยน้องปายด้วย ถ้าใครพอมีกำลังไปช่วยดัน stream live น้อง ทั้งน้องนุกน้องปาย เขาน่ารักจริงๆ แต่ว่ามันก็ต้องดูกำลังตัวเองนะ เนาะอืม เอาที่เราไหว เอาที่เราแบบไม่เหนื่อย เอาที่พอดี พองามเห็นว่ารักก็มีสติอยู่เด้อ ไม่ได้แบบ หลับหูหลับตาขนาดนั้นเด้อ ก็รักชีวิตตัวเองอยู่ เอ็นดู น้องๆน่ารักมากทุกคนทั้งนุกทั้งปาย ไปให้กำลังใจน้องๆ เราเห็นเขาตั้งแต่เด็กเนาะ ตั้งแต่เขายังแบบไม่มีอะไรจนตอนนี้เขาเป็นมหาเศรษฐี ซึ่งเรายังเหมือนเดิม โอ้ย เอ็นดูไม่รู้จะพูดทำไมเนี่ย บุ๋มเนี่ย ฮะ พูดทำไม เละเหลือใจตัวเอง เหลือใจแล้วหนึ่ง เราเป็นคนจนที่เปย์คนรวยบอกแล้ว เราเป็นคนจนที่เปย์คนรวย แต่ตอนนี้คนจนขอ ขอดูตัวเองก่อนนะ ขอเก็บเงินไว้ซื้อมาม่าก่อนนะ ให้ไข่ไปแล้วไง นะหนูนะ แม่ให้ไข่ลูกไปแล้ว แม่ขอกินมาม่า แม่ขอเก็บเงินไว้ซื้อมาม่าแล้วกันลูกเอ้ย อย่าเอามาม่าแม่ไปเลย แม่ฮึบไปอยู่เนี่ย เขาน่ารักมากทุกคนไปช่วยดันงานน้อง น้องถ้าถึงสองพันน้องจะได้ไปต่ออีกหลายๆจังหวัดในโซนอีสาน ไปช่วยกัน
ไม่มีอะไร ปรึกษานิดหน่อย ถ้ามือกลองเล่นผิดอีกสองรอบผมจะยึดหนังกลองคืน ฮะ เสียงไม่ออก เนี่ย อยากฟังเพลงอะไรไม่น่าเวที เพลงผมหมดซาวแล้ว ยินดีนำเสนอ ร้องยังไงยินดีนำเสนอ ฮะ ดัดฟัน เอ้ยไปดัดฟันมาเลยเนี่ย เออเออเออฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว อันนี้เป็น เอาใจ พี่ๆยุคแปดศูนย์ครับ ไม่ใช่เธอใช่ไหมเธอยุคเท่าไหร่ เธอยุค เธอลูกเสียเหงจนเป็นแค่ร้านเก๊กฮวยเหรอ ทำอะไรสักอย่างแล้ว อ้าวอ้าว อ้าวผู้กองอ้าวอ้าวอ้าว ใครไอใครไอ Check one two three เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าหัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่ ที่คอยตลอดมา เอาเอา ทดสอบทดสอบ แรงโน้มถ่วง คิดดูก่อน ไม่ใช่ ถูกแล้ว ถูกแล้ว แต่คุณแม่หน้าเวทีเขาขอแรงโน้มถ่วงคืนนี้เฉยๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เนี่ย หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่ที่คอยตลอดมา ควบคุมไม่อยู่รู้เลยว่าตัวสั่นแค่เธอไม่นานถูกใจฉันเหลือเกินเจอกันแล้วอย่าฝันเลยได้ไหม จะเสียเธอไปก็คงชอบช้ำ Yeah ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว ให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดไป ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนคนอย่างฉัน แอบมองเธออยู่ตรงนี้ คอยเธออยู่ตรงนี้ฉันนี่ไง ให้เธอหันมาให้เธอรู้ว่ามีคนเขาสนใจ เจอกันแล้วอย่าผ่านเลยได้ไหมจะเสียเธอไปก็คงชอบช้ำ Yeah ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดไป ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนคนอย่างฉัน แอบมองเธออยู่ตรงนี้ คอยเธออยู่ตรงนี้ฉันนี่ไง ถ้าใครเล่นผิดผมปรับยี่สิบบาทครับ เอา ไปไหนเนี่ย ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วให้เธอดีไม่ยังไม่กล้าไป ให้เธอรู้ตัวว่าไม่ชมชนอย่างฉันแอบมองเธออยู่ตรงนี้ ชอบเธออยู่ตรงนี้ฉันนี่ไง